สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะสุดหรูที่หลายคนรอคอย BMW Pickup 2025 ที่ผสานดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ BMW เข้ากับสมรรถนะของรถกระบะได้อย่างลงตัว ภายนอกของ BMW Pickup 2025 มาในดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยตามสไตล์ของ BMW โดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของแบรนด์อย่างชัดเจน ไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ให้ความสว่างคมชัดทุกสภาพถนน ล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ต เส้นสายตัวถังโค้งมนอย่างมีมิติทำให้ตัวรถดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราในแบบฉบับยุโรป ภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตพร้อมระบบทำความร้อน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ BMW iDrive รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมระบบเสียงระดับ High-End ที่ให้ความบันเทิงครบครัน ด้านสมรรถนะ BMW Pickup 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 400 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ทำให้สามารถลุยได้ทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและการควบคุมที่แม่นยำ ในด้านความปลอดภัย BMW ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาเพื่อความปลอดภัยในทุกมุมมอง จุดขายที่ทำให้ BMW Pickup 2025 แตกต่างจากคู่แข่งคือการรวมความหรูหราเข้ากับความสามารถในการใช้งานจริงของรถกระบะ มีทั้งพลังสมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงในคันเดียว ซึ่งหาได้ยากในตลาดรถกระบะระดับพรีเมียม ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 3,500,000 บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างและความพรีเมียมในทุกการขับขี่ สรุปแล้ว BMW Pickup 2025 คือตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ลุยได้ แต่ยังแสดงถึงรสนิยมความหรูและนวัตกรรมหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ธรรมดา คันนี้คือคำตอบของคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องการให้แปลเป็นภาษาอื่นหรือปรับสไตล์เพิ่มเติมไหม